สวัสดีค่ะ ก็เข้ามาแบบ Yo what's up อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็เป็น ใส่หมวกทำไมไม่รู้นะ เพราะว่าอยู่ในห้องนะ ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะคะ ก็หลังจากผ่านเทศกาลปีใหม่มาแล้วนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะ ก็ไปเที่ยวไหนกันบ้างจ้ะ แก้วก็ค่ะ แก้วก็เพิ่งจะกลับมาจากสุพรรณนะคะ แล้วก็มาทำคลิปนี้เลยนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะ จริงๆแล้วคลิปนี้มันต้องเป็นคลิป favorite นะคะ เดือนธันวาใช่ไหม แต่ว่าวันนี้จะมาเปลี่ยนนิดนึงเป็น Best of the Year ดีที่สุดของปีที่ผ่านมาว่าอะไรมันดีที่สุดสำหรับแก้วบ้างนะคะ ก็มีไม่กี่อย่างที่มันแบบใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันเลิศจริงอะไรจริงสำหรับตัวแก้วเองนะค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะคะ เพื่อให้คลิปมันไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตึ้งตึ้งตึ้งตัวนี้นั่นเองเป็น Biore นะคะ Makeup Remover เนาะก็หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันแบบประสิทธิภาพมันโอเค แล้วมันก็ล้างเครื่องสำอางได้แบบเลิศจริง มัสคาร่าแบบกันน้ำมันก็สามารถเราออกได้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบที่สุดประจำปีที่ผ่านมา เพราะว่าใช้อันนี้เริ่มขวดที่สองแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณนี้แล้ว อันนี้เป็นขวดที่สองที่แก้วใช้นะจ๊ะ ก็เลยเป็นที่ชื่นชอบที่สุดของที่สุดนะสำหรับปีนี้ ต่อมากันเลยนะ อันนี้ก็คงจะ ตึ้งๆนะ ราคาถูกหาซื้อได้ง่ายนะ โลตัสมีนะจ๊ะ ลองไปหาดูอันนี้คือเบกกิ้งโซดาเอาไว้ทำอะไร หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ อันนี้ก็คือมันสามารถขัดตัวขัดผิวขัดหน้าส่วนแก้วเอามาใช้ขัดสิวเซียนนะคะ เพราะว่าเนี่ยแบบเวลาหัวดำๆเนี้ยเราผสมเจ้าตัวนี้กับโฟมล้างหน้าแล้วก็ขัดขัดขัดอืมนิ่มหัวนิ่มมันก็เออสิวเซียนมันมาประจำใช่ไหม แต่ว่าให้เราแบบช่วยบรรเทาเราคือมันหายแล้วเราก็ขัดใหม่อะไรเงี้ยมันขึ้นขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วสิวเซียนนะจ๊ะ แต่คือมันดีที่สุดเพราะว่ามัน มันถูกแล้วคือมันขัดสิวเซียนได้โอเค แล้วแก้วก็ชอบมันนะคะ แล้วอันนี้คือใช้มาปีหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่หมดเลยเลยแล้วด้วยเลยปีแล้วด้วยมั้งอืมชื่นชอบราคาประมาณสิบกว่าบาทเองเท่านั้นนะคะ ก็เป็นที่สุดของที่สุดของปีนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะ ก็เป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยนะ นี่เลย อันนี้คือแป้งตาเต่านะคะ ก็คือถ้าใครยังไม่รู้จักคือมันคือมันคืออะไรวะแป้งตาเต่านะ สีเหลืองๆแบบนี้ มันคือแป้งทาตัวระงับกลิ่นกายอย่างเงี้ย ก็คือแก้วใช้ไว้ทาแบบจักแร้อย่างงี้นะคะ ก็คือมันจะไม่ คือมันดับกลิ่นโอเค แล้วคือแก้วเป็นคนแบบไม่ได้มีกลิ่นอะไรแรงมากขนาดนั้นนะ ก็คือรักษาดูแลอาบน้ำอะไรเงี้ย เออ คือแค่อันเนี้ยก็โอเคแล้ว มันก็ไม่ทำให้จักแร้ดำด้วย แต่คงไม่เปิดโชว์เนาะ เพราะว่าเขินนั่นเอง ก็ นั่นแหละ อันนี้คือแบบชอบจริงๆแล้วใช้มาหลายปีแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบมากๆแล้วราคาถูกหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายอาจจะงงหาซื้อที่ไหนบ้าง ก็เป็นพวกร้านเครื่องสำอางร้านแบบตามร้านทั่วไปเขาก็มีนะ มันชื่อว่าแป้งตาเต่าเหยียบโลกแบบเนี้ย สีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครแบบแก้วใช้มากตัวนี้นะคะ ก็เป็นที่สุดของที่สุดของแก้วนั่นเองค่ะ เราก็เลื่อนมาที่ makeup กันบ้างนะคะ ว่าเอออะไรที่มันใช้แล้วมันอืมมันโดนสำหรับปีนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยที่คือแบบมันโดนจริงๆสำหรับที่ซื้อมาแล้วใช้จนหมดเป็นเครื่องสำอางชิ้นแรกที่รู้สึกว่าจะใช้หมดนะ ก็คือถ้าไม่รวมพวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัวนี้เลย Blush On ของเอลนั่นเองสีนี้นะคะ สีนี้ก็คือถ้าใครติดตามในแฟนเพจนะคะ ก็จะรู้ว่ามันตอนแรกมันแตกนะคะ คือมันเหลือนิดนึงแล้วมันแตก จากนั้นแก้วก็ยังใช้อยู่ใช้จนมันหมดขนาดนี้เลย เกลี้ยงเลย เป็นสีที่ชอบมาก เดี๋ยวขึ้นชื่อสีไว้ให้นะคะ ราคาไม่แพงแล้วปัดออกมา มันจะทำให้หน้าแบบโกโก้วาวๆให้หน้าเราแบบแก้มวาวๆมีเงาเงาเลื่อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ สีนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชอบมากๆ ก็คือใช้มาตั้งแต่หลังจะได้มานะ ก็ประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ถึงดีก็คือแบบ ห้าหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย พอใช้มาตลอดนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบมาก ก็มีจริงๆแล้วมีอีกสีหนึ่งเป็นสีชมพู แต่ว่าเออเหลือต้องเยอะอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะ ก็คือแบบมันต่างกันมากเหลือ นี่ กับเจ้าตัวที่ชอบจริงๆคือนี่ อันนี้มันเป็นสีชมพูเลย แต่อันนี้คือแบบจริงๆแนะนำถ้าแบบสาวๆชอบอะไรที่เงาวาว แล้วก็ชมพูนิดๆ ไม่ได้แบบชมพูจ๋าแบบแบบแบบประมาณนี้นะคะ ก็ไปลองเลย ชอบมากจริงๆ ก็มาที่อันนี้กันบ้าง ก็อันนี้ก็ชอบจริงๆนะ ก็คือใช้มาสีมันเข้ากับผิวมากสำหรับ บี บี ของ ฮาดะลาโบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น บี บี สี Ivory นะคะ ก็เป็นสีเบอร์สองนั่นเองสำหรับสาวที่ไม่ใช่ผิวขาว เออ มันจะมีแค่สองสีนะตัวนี้ ก็จะเป็นสีเบอร์สองนะคะ อันนี้คือเข้ากับสีผิวแก้วได้ดี แล้วก็กลบรอยสิวโอเค ไม่ได้แบบเนียน เนียนกริบอะไร แต่ว่ามันให้ความบางเบาแล้วมันก็โอเค ก็คือใช้มาตลอด ใช้แทบทุกวัน แต่ไม่ได้ใช้แบบเยอะ ก็คือแบบใช้ทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นที่สุดของที่สุดของแก้วนะ สำหรับ บี บี ของฮาดะลาโบตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นแป้งกันบ้าง แป้งอันนี้ก็เพิ่งได้มาไม่นานนี้ แต่รู้สึกว่าเออใช้แล้วมันชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สำหรับเจ้าบิซูบิซูตัวนี้นะ จริงๆแล้วแก้วไม่เคยซื้อแป้งที่แพงขนาดนี้มาก่อน อันนี้ถือว่าแพงที่สุดสำหรับแก้วเนาะ ก็ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทได้นะ อันนี้คือแพงแพงแล้ว ปกติก็จะรู้กันว่าแก้วใช้แป้ง แป้งตลับเป็นแบบแปดเก้า เจ็ดเก้า ทสองร้อยอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่แพงที่สุดเออแล้วแล้วพอใช้มันก็ใช้ดีจริงๆนะ อันนี้มันเป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้น อันนี้คือหมดไปประมาณนี้แล้ว ก็คือใช้ใช้ใช้ได้นานเหมือนกัน ก็คือใช้ทีเยอะเยอะเลยอ่ะ มันสามารถแบบแพ็กเกจมันน่ารัก แล้วก็มันไม่ได้น่ารักแค่แพ็กเกจ คือตัวเนื้อแป้งมันช่วยสามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องเติมระหว่างวันนะ แต่คือมันคือแบบไม่ลอยไม่อะไร แล้วก็เออนั่นแหละมันมีความรู้สึกว่าเออชอบมันแล้วก็พกพกตลอดเลยนะสำหรับเจ้าก็เลยเป็นที่ชื่นชอบมากๆของแก้วนะสำหรับพิซูพิซูตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลิปสติกที่ชอบมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ลงทุนซื้อเองเหมือนกันอย่างที่บอกกันนะ แล้วราคามันค่อนข้างแพง ก็ถ้าได้ติดตามแก้วมาก็จะรู้ว่าแก้วลงทุนไปตอนนั้นเนาะ ก็ราคาประมาณแท่งละหกร้อย เออ แต่จริงๆแล้วร้าน ร้าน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 เจเล้งอ่ะสามร้อยกว่าบาท ก็ลองไปดูที่ร้านเจเล้งนะคะ ถ้าอยากลองก็คือนี่เลย Candy Doll นะ ก็เป็นลิปสติก สีนูดสาวๆหลายๆคนก็ใช้กันก็คือแก้วดูมาจากจริงๆแล้วคือที่อยากได้เลยคือดูมาจากพี่ทรายพี่ทรายหมูน้อยอะนะคะเขาเขาทาปากแล้วปากเขาสวย ปากเขาทำไมมันสวยจังเออแล้วเราก็ดูคลิปเขามาเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาใช้อันนี้นะหกร้อยกว่าบาทก็ลองไปซื้อกันดู นี่เลยอยากได้มากอยากปากสวยเหมือนเขาก็เลยไปซื้อมานะคะ ก็เลยเนี่ยแหละ ได้มาสองสีแต่สีนี้ชอบสุดแล้วพกบ่อยมันจะ ละลายหายไปแล้วนะสำหรับ สีนูดแบบนูดชมพูนะ คือมันจะป่วยนิดนึงแต่แก้วใช้ผสมไง คือแบบทาทาไปอย่างเงี้ย มันจะทำแบบมันจะกบสีปากได้มิดเนียนกริบเลยแบบนี้ อันนี้คือใช้มาสักพักแล้วนี่กำลังจะหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้ อืม ใช้ดีจริงแล้วคือมันไม่แบบไม่ตกร่องไม่อะไรเลยนะ ถ้าสมมุติว่าปากแบบไม่ได้เป็นแบบเยินอะไรมากมายนะ ก็นั่นแหละคือมันมันใช่อ่ะ คือจริงๆแล้วปากแก้วจะมีขอบปากที่ดำนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ดำขนาดดำมากนะ คือมันแบบไม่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 เป็นชมพูแบบนี้หรอก พอใช้นี้แล้วรู้สึกว่าเออมันกบปากมิดแล้วแก้วก็จะใช้สีนี้เป็นพื้นตลอดนะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นนูดชมพูอันนี้ แต่นูดอันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน แต่เอาไว้ใช้เวลาแบบอยากให้มันแบบปากมันเป็นสีนูดไปกับเนื้อเลยถึงจะใช้อันนี้ อันนี้จะเป็นสีนูดออกส้มออกพีช เออ เนี่ย คือมันจะออกโทนส้มนิดนึง แต่คือมันจะเป็นให้ให้ปากเราเป็นสีเนื้อไม่อมชมพูก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เยอะ แต่ว่าที่ชอบจริงๆจะเป็นสีนูดชมพูตัวนี้ ก็คือผสมกับสีอะไรมันก็สวยอะแบบสีชมพูแบบเออแบบลิปที่แก้วทาในคลิปต่างๆอะไรเงี้ย เออแก้วก็เลยชอบมันเนี่ย สมมุติว่าอ่าอันนี้เอาเอาเป็นอะไรภูผ้านะคะ อันนี้ก็ มาเติมข้างในอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะได้แบบ ปากที่เนียนเนียนอะไรอย่างเงี้ยแก้วก็เลยชอบมันนะแต่ว่าให้มันเป็นที่สุดของที่สุดของปีนี้ละกันนะก็อันนี้ชอบกว่าสีชมพูอันนี้เป็นพีชส้มก็ใช้เหมือนกันนะคะก็ ชอบมากค่ะสองอันนี้ Candy Doll นะคะก็ลองไปดูกันได้เนาะ ค่ะก็ต่อมาเลยนะจ๊ะก็จะเป็นอันนี้เป็น Re-Skin เป็นสเปรย์น้ำแร่บอกตรงๆว่าแก้วไม่เคยใช้สเปรย์น้ำแร่มาก่อนแล้วไม่รู้ว่าของของเจ้าอื่นเป็นยังไงนะแต่อันนี้คือ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรแต่คือมันชอบจริงคือ มันจะหมดแล้วด้วยแบบเซ็งนิดนึงก็คงไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อใหม่นะก็บอกตรงนี้เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงแต่คือมันใช้ดีมันให้หน้าเราแบบชุ่มชื้นแล้วละอองมันเล็กมากอะ นะคือแบบสมมุติว่าเราเหนื่อยๆแบบโอ๊ย วันนี้ทำไมเหนื่อยจังอะไรเงี้ยพอฉีดไปแล้วหน้าเราเหมือนล้างหน้าใหม่อะไรเงี้ยนะทั้งๆที่ makeup ก็อยู่แล้ว ฉีดหลังหลังลงแป้งเสร็จนะก็ตามด้วยอันนี้ก็ทำให้หน้าแบบ เนียนติดทนเครื่องสำอางติดทนระหว่างวันมันก็เลยเป็นอะไรที่เออใช่แล้วก็ใช้ดีจริงๆสำหรับรีสกินตัวนี้นะเป็นอะไรที่ชอบจริงๆก็ก็ต้องให้เนาะเพราะว่าซื้อมานี่เลยเป็น Real Techniques ทั้งเซตเลยนะจ๊ะสำหรับเซตแปรงนะของแก้วมีเซต Core Collection แล้วก็ Powder Brush นะก็คืออย่างนี้ก็ใช้ประจำใช้ตลอดแล้วก็รีวิวไปแล้วนะคะก็เลื่อนลงไปดูคลิปล่างๆได้นะคะว่าเออแก้วใช้แล้วเป็นยังไงเนาะแต่ว่าแก้วชอบชื่นชอบมันมากคือมัน ใช้งานสะดวกแล้วก็เป็นอะไรที่มันฟินคือแบบซื้อมาซื้อแบบลงทุนซื้อมาทั้งทีมันก็ต้องเป็น favorite ด้วยนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นที่สุดของที่สุดของปีนี้ของแก้วด้วยนะจ๊ะสำหรับ Real Techniques อันนี้นะคะก็ อย่างสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะก็ คงจะเป็นสกินแคร์นะคะก็คือสกินแคร์บอกไว้เลยว่า แก้วชอบที่ใช้มาทั้งหมดแต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบ ใช้มาตลอดแล้วแบบ อาจจะแบบพักไปบ้างเพราะว่า test สกินแคร์เพื่อรีวิวให้สาวๆได้ดูกันแก้วก็อยากจะให้หน้าแบบใช้อะไรไปแบบเออตัวนั้นเลยแต่คือที่กลับมาตายรังแล้วก็อาจจะต้องซื้อตลอดเลยนะคะก็มันยังไม่ได้แบบรู้สึกแย่กับมันนั่นก็คือแต่แต่ ฮาดะลาโบนั่นเองก็เป็นแบบ สกินแคร์ตัวแรกๆที่แก้วซื้อติดต่อกันมานานนะเออแล้วก็มีครีมแต้มสิวอีกอันหนึ่งอันนั้นแต่ว่ามันเป็นของแม่คือมันบังคับใช้ต้องใช้ประจำนะคะแต่อันนี้คือเป็นอะไรที่ซื้อเองนะคะแล้วก็แบบมันเป็นสกินแคร์ที่แก้วลองใช้คือตอนนั้นมันมันมีกระแสแบบแรงมากสำหรับฮาดาลาโบตัวนี้คือใช้ดีมากในพันทิปพูดกันถึงกันกระจายเราก็ไปลองมาเลยขวดเบิ่มขวดใหญ่ขวดแรก เออใช้แล้วมันดีหน้าหน้าหน้าชุ่มชื้นแล้วรู้สึกหน้าตอนแรกนะครั้งแรกที่ใช้เหมือนหน้ามันจะชุ่มเด้งๆขาวใสอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอหลังๆมามันก็มันเป็นปกติมันไม่ได้แบบขาวขาวขึ้นเพราะว่าไม่งั้นคงเป็นกระดาษไปแล้วตอนนี้ถ้ามันขาวขึ้นมากขนาดนั้นนะจ๊ะก็รู้จักมันประมาณปีกว่าได้แล้วนะสำหรับพาดาลาโบตัวนี้ก็ชอบใช้มาตลอดแล้วสีที่ใช้คือสีขาวนะสีขาวมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวใช้แล้วมันก็ไม่ได้หน้ามันเพิ่มแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะแต่สำหรับแก้วแก้วว่ามันใช้ชุ่มชื่นแล้วตบๆไปเงี้ยคือหน้ามันเด้ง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 เนาะก็เลย ชอบมันแล้วอย่างอื่นผลอย่างอื่นคือไม่เห็นคือแบบหน้าเราแห้งบางทีหน้าเรามันก็จริงแต่แบบเราต้องการน้ำเหมือนผิวเราขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยพอทาไปวันรุ่งขึ้นขึ้นมาเออหน้ามันก็แบบให้ความรู้สึกเหมือนผิวเราชุ่มชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็เลยอันเนี้ยมันเป็นที่สุดของที่สุดของแก้วจริงๆก็อาจจะซื้อต่อไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็ยังใช้ number seven อยู่นะอันนี้ก็คือใช้บ้างเนี่ยหน้าหนาวก็กลับมาใช้อีกเห็นไหมก็โพสต์ไปใน Facebook สาวๆก็มาคอมเมนต์กันเต็มเลยว่าเออใช้ดีจริงใช้ดีจริงสีน้ำเงินสีขาวอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็อืมมันดีจริงๆสำหรับแก้วนะสำหรับฮาดาลาโบตัวนี้ที่สุดของที่สุดของปีที่ผ่านมาของแก้วนะก็ต้องรีบจบคลิปแล้วเพราะว่าหอข้างนอกเขาทะเลาะกันนะคะก็อาจจะมีเสียงเข้ามานิดนึงไม่เป็นไรเนาะก็วันนี้นะคะก็จบกันไปเท่านี้มีอะไรก็เข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วนะคะก็ลิงก์ทั้งหมดจะอยู่ใต้ล่างนี้เลยนะคะทั้งอีก channel หนึ่ง Vlog Vlog ของแก้วเนาะแล้วก็ Facebook Twitter YouTube Instagram Socailcam อะไรเงี้ยนะคะก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะก็เข้าไปกดติดตามเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะวันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
What's your name? What, what's your name? For minutes. What's your name? What, what's your name? Embrace. 이름이 뭐예요? 뭐예요? What's your name? What, what's your name?